สิวฝ้ากระไว้ใจสมุนไพรสโลลักนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ Sarolux Thailand อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งที่จะมาเล่าประสบการณ์การดูแลแก้ไขปัญหาผิวหน้าด้วยสโลรักท่านเป็นนักวิจัยมีดีกรีเป็นถึงด็อกเตอร์เลยนะคะ ขอเชิญพบกับดร.ยอดยศศรีตังนันค่ะ
สวัสดีอีกครั้งนะครับ ผมดร.ยอดยศศรีตังนันนะครับ หรือเรียกชื่อเล่นๆว่าดร.แจ็คนะครับ ผมจบปริญญาเอกสาขาวิชาชีวเคมี จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ปัจจุบันนี้ผมประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวครับ
ค่ะ อยากทราบว่าเมื่อก่อนดร.แจ็คมีปัญหาผิวหน้าอย่างไรบ้างคะ
แต่ก่อนนี้ผมไม่เคยดูแลสุขภาพผิวหน้ามาก่อนนะครับ ผมเป็นคนที่มีรูขุมขนกว้าง ฉะนั้นทำให้เกิดความมันบนใบหน้าขึ้นมาก และก็มีผิวที่หมองคล้ำนะครับ ผมก็ได้พยายามเสิร์ชหาข้อมูล บนอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่ามีผลิตภัณฑ์ใดที่ เราสามารถนำมาใช้ในการรักษาผิวหน้าของเราได้บ้างครับ
ค่ะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกดูแลผิวกับสโลลักคะ
ก็เผอิญว่าผมได้รู้จักกับรุ่นพี่ท่านหนึ่งที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์สโลลักนะครับ แล้วก็พบว่าประสบความสำเร็จในการใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรของสโลลักนะครับ ผมก็เลยมีความสนใจที่จะใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรของสโลลักบ้างครับ
ค่ะ แล้วก็เข้าคอร์สดูแลแก้ไขปัญหาผิวหน้าแบบไหนคะ แล้วก็มีขั้นตอนยุ่งยากไหมคะ
สำหรับผมก็เข้าคอร์สในการรักษาสิวและก็รอยดำที่เกิดขึ้นจากการบีบสิวนะครับ สำหรับการทรีทเมนต์ด้วยสมุนไพรของสโลลักนะครับ ก็จะมาทำการทรีทเมนต์ที่ศูนย์ของสโลลักเลยนะครับ อาทิตย์ละ 1 ครั้ง แล้วก็หลังจากนั้นทางผู้เชี่ยวชาญของศูนย์สมุนไพรสโลลักนะครับ ก็จะจัดชุดเซตสำหรับในการรักษาผิวให้นำกลับไปใช้ที่บ้านนะครับ
ค่ะ แล้วก็รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ผู้ชายจะต้องมาดูแลผิวค่ะ
คือในสภาพปัจจุบันนี้นะครับ ผู้ชายเราเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องดูแล ผิวให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ เพื่อให้เรามีความมั่นใจในการ ทำงานพบปะผู้คนในชีวิตประจำวันเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ต้องดูแลสุขภาพผิวให้ดีเพื่อบุคลิกภาพที่ดีนะคะ การที่เรามาทำแค่ทรีทเมนต์สมุนไพรสโลลักและใช้ผลิตภัณฑ์ตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ เราก็จะได้ผิวใหม่ที่แข็งแรง สวยใสเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ ก็อยากจะให้ดร.แจ็คฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่มีปัญหาผิวหน้าด้วยค่ะ
ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ มีปัญหาสุขภาพผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้าหรือว่ากระผมก็ขอแนะนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรสโรลักนะครับเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรของสโรลักนี้ทำมาจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะครับ มีความปลอดภัยสูงใช้แล้วสามารถเห็นผลได้จริงนะครับยังไงก็ตามก็ขอฝากไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณดร.แจ็คมากๆนะคะ และนี่ก็คือคำบอกเล่าของผู้ที่ให้สโรลักษ์ดูแลแก้ไขปัญหาผิวหน้าตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะหากท่านใดสนใจแก้ไขปัญหาสิวฝ้าท่านสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ความงามสโรรักษ์ทั่วประเทศได้เลยนะคะหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สโรรักษ์ไทยแลนด์ขอบคุณและสวัสดีค่ะ